สวัสดีครับช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลและการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชั้นถึง 80-90% เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละ2ตัววันละ2คู่ตามกันมาได้นะครับสายเชียร์ฟุตบอลไม่พลาดเชียร์ไปกับเราโปรโมชั่นเยอะยิ่งย้ายค่ายตอนนี้แจกสัปดาห์เป็นแสนนะฮะสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามาได้เลยนะครับครบจบในที่เดียวเลยตอนนี้นะก็สายตัวเลขยิ่งไม่พลาดนะครับใครมีเลขดีเลขเด็ดเข้ามาคีย์กันได้เลยนะครับโอเคเราจะไปที่อิตาลีซีรีบีนะที่เด็ดเราวันนี้นะเบชชาเจอโคเทนซ่านะครับราคาเปิดมาเบชชาต่อครึ่งลูกนะแมตช์ที่แล้วนะเบชชาโดนมา 1-0 นะวันนี้เบชชากลับมาเล่นในบ้านนะครับว่าแล้วนะโอ้โหไอโคเทนซ่าเล่นในบ้านดีจริงนะ ก็พอชุดหลังก็จะเป็นเบชชาที่ดีกว่านะครับ6เกมหลังเบชชาชนะ3แต่โคเทนซ่าเริ่มเก็บชัยได้แล้วนะก็คงมีความมั่นใจขึ้นเยอะนะครับ ผลงานเบชชาไม่ค่อยดีนะ10เกมหลังล่าสุดชนะ3นะฮะเสมอ3แล้วแพ้4อัตราการบวกก็ 50-50 นะฮะเบชชาในบ้านไม่ดีเลยวะ เบชชาในบ้านชนะ2เกมเองเสมอ3แล้วก็แพ้ไป5เกมนะ แต่ก็10เกมหลังเนี่ยอัตราการบวกก็ drop ตามฟอร์มเลยนะในบ้านน่ะบวก2เกมเอง เสมอ1เสียไป7เกมแล้วเบชชาไม่ค่อยดีนะในใจชอบเบชชานะครับเมื่อก่อนบักโจเคยอยู่ไง มาดูโคเทนซ่าหน่อยนะโคเทนซ่าเนี่ย10เกมหลังล่าสุดโอ้โห เย่าเยือนชนะเกมเดียวเสมอ3แพ้ไปแล้วถึง6เกมแต่อัตราการบวกยังพอได้นะครับบวก4เกม เสียไป5เกมครึ่งนะ 45% นะเกมเยือนนะก็ยังถือว่าเกมเยือนเนี่ยอัตราการบวกยังพอได้นะครับส่วนเย่าเยือนของโคเทนซ่า10เกมหลังค่อนข้างดีนะครับชนะ3เสมอ5แพ้2เกมเองแล้วก็อัตราการบวกค่อนข้างสูงนะเสีย2เกมเสมอ1บวกไปแล้วถึง7เกมนะโอ้โคเทนซ่าน่าเชียร์กว่าไป เย่าเยือนดีนะดูแล้วเบชชาก็ 25% นะกระท่อนกระแท่นเหลือเกิน ราคาเปิดมาเบชชาต่อครึ่งลูกด้วยเต็มนะครับอยู่โคเทนซ่าเนี่ยได้ 1.85 นะ ก็คิดว่าคู่นี้แมตช์ที่แล้วเบชชาแพ้มาเล่นในบ้านวันนี้ก็มีโอกาสสูงที่เก็บชัยได้แต่ตัวเลขมันไม่น่าเชียร์นะตัวเลขไม่ค่อยดีนะครับมีโอกาสกดดันตัวเองนะจบเสมอนะครับงั้นก็อยู่รองโคเรซ่าได้ครับครึ่งลูกเสมอรับทรัพย์เลย ส่วนคู่ที่2จะไปที่ฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เลเทนนะฮะเป็นเฮลซิงบอร์นะเจอสกอตดี้นะครับเจ้าบ้าน15ทีมอันดับ16นะอันดับคะแนนต่างกันแค่อันดับเดียวนะอยู่โซนหลังๆนะครับราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งควบลูกนะครับ มาดูผลงานเจ้าบ้านกันหน่อยเฮลซิงบอร์ก 10 เกมหลังล่าสุดเก็บชัยได้เกมเดียวเสมอ 2 แล้วก็แพ้ถึง 7 เกมนะโอ้ฟอร์มไม่ดีนะตัวเลขก็ไม่ค่อยดีครับบวก 2 เกมใน 10 เกมหลัง เสมอ 1 แล้วก็เสียไปถึง 7 เกมนะอัตราการบวก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ น้อยมากนะเฮลซิงบอกในบ้านนะ ในบ้านก็ยังชนะ 2 เกมอยู่ดีนะแพ้ไป 8 เกมแล้ว 10 เกมหลังล่าสุดบวกเกมเดียวเสียไป 8 เกมนะตัวเลขโอ้โห ตัวเลขนี่น้อยมากนะฮะสำหรับ เฮลซิงบอกนะเชียร์ไม่ไหวเล่นแบบนี้ มาดูสกอตดี้หน่อยเป็นไงโอ้โห10 เกมหลังยิ่งแล้วเลยไม่ชนะใครเลยนะเต็มที่เสมอไป 2 เกม แพ้ไป 8 เกมนะ10 เกมหลังล่าสุดบวกครึ่งไปเกมเดียวเสมอ 1 ที่เหลือเสียหมดเลยนะ โอ้โหตัวเลข โอ้ไม่ไหวนะ มาดูสกอตดี้เกมเยือนหน่อย 9 เกมหลังแพ้รวดเลยนะเสมอ 1 นะไม่ชนะใครเลย10 เกมหลังล่าสุดบวกเกมเดียวที่เหลือเสียหมดเลยนะ โอ้เชียร์เจ้าบ้านแล้วกันเฮลซิงบอก <coughs> น่าเชียร์กว่านะโอ้ขอโทษด้วยนะ มาราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งคุบลูกได้เต็มนะต่อครึ่งลูก 1.83 นะ ดูแล้วบอลไม่ทำตังมาเจอกันดูเฮลซิงบอกเจ้าบ้านตัวเลขยังดีกว่านะครับมีโอกาสเก็บใช้ได้สูงกว่าต่อครึ่งลูกวัดใจที่เฮลซิงบอกได้เลยทีเด็ด2คู่ที่ชอบตามกันไม่ได้นะครับคู่แรกมองยังไงก็คิดว่ามีโอกาสจบเสมอสูงเมชาก็ตัวเลขไม่ดีนะครับอัตราการบวกน้อยนะครับดูโคเรนซ่าดีกว่าแมตช์ที่แล้วก็ชนะมาส่วนคู่ที่2ซุปเปอร์เลเทนนะเฮลซิงบอกเจอสกอตดี้นะบอลไม่ทำตังมาเจอกันนะแต่เจ้าบ้านดูตัวเลขดีกว่านะครับมีโอกาสเก็บชัยสูงกว่าเชียร์เฮลซิงบอกเจ้าบ้านได้เลยวันนี้ชอบตามกันมาได้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ